สวัสดีครับ สวัสดีนะนะทุกท่านเลยนะครับผมพบกับช่อง Fun Fishing Channel อีกแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาตกปลานะครับที่บางเสร่เหมือนเดิมนะครับ ก็ วันนี้อากาศดีมากเลยครับ อากาศดีมาก แล้วก็ มาหาปลาแกงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะลงเรือนะครับ ก็เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้นะครับทริปนี้นะครับ เดี๋ยว ไปติดตามชมกันได้เลยนะครับผม
ขอยาหน่อย มียาไหม
ฮะ
มียาไหม ไม่ได้เอามา
ใช่ นั่นกับไอ้เหล็กเดียวนี่
ชัดเจนเลยวันนี้วันนี้รู้เรื่องเลย
ไผ่โดนไปหนึ่งตัว
เก๋าหมุนมันเนี่ย
เขาหมุน
เฮ้ย
เขาหมุน
เก๋าหมุนเก๋าหมุน เอาวะมาแล้ววะ
รอกเบส Pioneer อ่า อะไรก็ไม่รู้นะครับตอนนี้
เดี๋ยวไปดูในจอก่อนยาว
อ่าปริศนาใต้น้ำ ไม่เห็นหรอกซาวมันเห็นแค่ครึ่งลำอ่ะ โอ้ยหนักหนัก
สีอะไรครับเนี่ย
หนักหนักครับ
สีชมพู
สีชมพู
สี่สิบกรัม
หนักหนัก
กี่กรัมนะ
โฉมชัวร์ มาแล้วขาวๆอ่ะโฉม
หนักหนัก
หมุนมาเลย มันไม่ได้ออกหรอกมันหมุน น้ำเช้า
ดีป่ะ
ติดพุงอ่ะ เกี่ยวข้างอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยไม่โดน
เฮ้ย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  อ่า อ่า
โหเกี่ยวตัวเดียวเหรอ
โอ้ยติดข้างนะตัวเดียวด้วย โอ้โห
ถือถ่าย
อ่าถือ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 
ครับ รอกเบส Pioneer โอเค ไปได้หัวเรือก็ได้ โอ้เก๋าหรืออะไรวะ ตากเหรอ
ไม่รู้
เป็นอะไร
จะโดนอะไรกันครับ
ไม่รู้ ไม่รู้เหรอตอนแรกบอกไม่รู้
ใจ
ใจ ผ่อนหน่อยก็ได้ เบรก
ตามเข้าไปไหม
พาเข้าไปเลยเนี่ย พาเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวก็หลุด เก๋านี่แหละ เดี๋ยวก็ออก
หลุดแล้ว
อ่ะหลุดแล้วเอา มาติดเบรกหน่อย
เชี่ย นี่ไงออกมาแล้ว
โอ้ยโอ้
เก๋า สลัด
กุศลาดใหญ่มาก วิ่งไหมวะ วิ่ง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 
ไก่ สวนน้ำบอกว่า
วิ่ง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  ใหญ่มาก
อู้ อู้สองตัวอยู่
โอ้ยสุดยอด
อุ้ย
ไซสวย โอ
ตัว้นี้เป็นพัน
เป็นพันแน่ตัวนี้
เออ
ไปลองยก
ตัวนี้เป็นพัน
ยกโชว์ยกโชว์
แขนเลยฮะ
เป็นพัน
เห็นเลยมีกี่ตัวไหนเหรอ โอ้โหมีปลาปลารัสซี่ครับ กุศลาแล้วไซส์โอ้โห
นี่เหี้ย ลื่น
สุดยอด
ฮะ
ไปซาซิมิสุดยอดเลยอ่ะ
แคสแล้วแคสอีกอ่ะ
นี่เขาคนเดียวเลยนะครับวันนี้นะโอ้โห อ่าอันนี้เราก็แวะหมายสุดท้ายกันนะครับของวันนี้นะครับชื่อเกาะลิงนะครับเกาะลิง ก่อนกลับขึ้นฝั่ง ก็ สำหรับทริปวันนี้นะครับผมก็ <laughs> มีผลงานมาฝาก
สลัดสวย
นานากันนะครับ <laughs> ได้นิดหน่อยนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับเปิดทริปแรกมาเอ่อทริปแรกของต้นปีนะครับอ่าทริปแรกปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็มีผลงานนะครับ นี่ครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ไป jigging นะครับแล้วก็ cast ตี cast ตีปอมชายฝั่งนะครับ นี่ก็จะเป็นอ่าชูมามนะครับแล้วก็ นี่เป็นเก๋านะครับเก๋ากุศลาดนะครับอ่าครับส่วนใหญ่ก็เป็นเก๋าครับเก๋าซะเยอะเลยครับ อืม ก็ทริปนี้ก็มีแต่เก๋าเลย <laughs> อืมโฉมงามนะครับ
หายไม่เจอ
ครับก็ พอหอมปากหอมคอนะครับพอได้ทำกับข้าวนะครับอ่ะนะครับก็มากับช่องพี่เอนะครับอ่าคอลเลกกันนะครับช่อง เอ เอ็น Fishing นะครับ นะครับบรรยากาศตอนเย็นนะครับผม ก่อนขึ้นฝั่งนะครับอ่าครับ ก็ขอปิดท้ายไปกับบรรยากาศสวยๆตอนเย็นนะครับริมชายหาดบางเสร่นะครับผม อ่าครับ ก็โอเคนะครับก็ฝาก กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับผมอ่าสวัสดีครับ